ทางตันของประเทศมาถึงแล้ว ทักษิณไปพูดที่เนชั่นว่าทางรอดของประเทศไม่ตันแต่ตันแล้วครับ ตอนนี้ตันแล้วเละตุ้มเปะแล้วฮุนเซนออกมาแล้ว หลังจากที่คนสงสัยว่าตีกันจริงไหมตีจริง ตีไม่จริงอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยเหยียบตีหรือเปล่าไม่รู้ออกมาแล้วว่าเตรียมชำแหละทักษิณทรยศชาติอย่างไรบ้างเล่าสามชั่วโมงเลยนี่เลย แล้วเขาบอกเลยว่าทรยศกับประเทศยังไง และนับภาษาอะไรกับเขาล่ะ เขาเป็นคนอื่นนะเออ งานเจอดอกนี้ก็ไปยุ่งเลยนะครับ เข้าข่ายขายชาติหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย จัดว่าทักษิณติดอันดับหนึ่งเลยบุคคลที่เลวที่สุดในโลกเอาเลยไม่รู้จริงเท็จนะลงก็เอาไม่ลงถ้าจริงก็บอกด้วยเท็จก็บอกด้วยนะครับ บอกว่าติดอันดับหนึ่งเลยเฮ้ยเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ นี่เลยนะครับ ทักษิณเจอดอกนี้เข้าไป อ้วกแน่ ไม่แปลกใจที่ทักษิณทรยศไม่แปลกใจที่ทักษิณทรยศนี่เลยนะครับ เพราะ เขายังทรยศต่อชาติของตนเองได้ แล้วคนต่างชาติเช่นข้าพเจ้าจะเหลืออะไร